เมื่อเราสามารถที่จะละความชั่วได้ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราหลุดออกมา หลุดออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี มันหลุดออกมาจากนรก หลุดออกมาจากอบาย แต่ถ้าเราไม่สร้างกุศล ไม่สร้างสติปัญญา ไม่แสวงหาสิ่งที่ดี เราก็เหมือนหลุดออกมาแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะกลับไปไหมแบบนี้ เพราะอะไร เพราะมันเหมือนกับไม่มีอะไร มันไม่ใช่เราปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าเราแบบหลุดพ้นได้ คือว่าหลุดออกมาแล้วบางคนก็เหมือนกับ ยังไม่เข้มแข็งพอ ที่จะรักษาตนเองได้ เราจึงต้องสร้างกุศล การสร้างกุศลนี่มันเป็นการสร้างสิ่งที่จะไปทดแทนบาป หรือว่าไปต่อสู้กับบาปที่จะเกิดขึ้นใหม่ ท่านจะว่าการละชั่วได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่การที่เราจะต้องแบบไม่ทำให้ความชั่วมันเกิดขึ้นอีก คนบางคนนี่ละชั่วได้นะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นอีก หลายคนที่เลิกทำอะไรที่ไม่ดี ในการเป็นอยู่เกี่ยวข้อง ทั้งตนเองทั้งผู้อื่น เรื่องยาเสพติดก็ดี เรื่องการพนันก็ดี เรื่องอบายมุขก็ดี คือเลิกได้ แต่ว่าบางทีมันเลิกไม่ตลอด เหมือนกับเลิกได้แล้ว แต่ไม่นานก็กลับมาใหม่อีก เหมือนเดิม ก็เลิกมาอีก พอเลิกแล้วก็ไม่นานก็กลับมาอีกเหมือนเดิม อันนี้จะเรียกว่าเป็นวัฏฏะ คือมันยังไม่สามารถที่จะ ป้องกันในสิ่งที่จะ มาทำลายหรือว่าความชั่วนี่ ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ท่านจะว่าการมีความเพียรของพวกเรานี่ เพียรละชั่ว เพียรละสิ่งที่ไม่ดี แล้วเราก็ต้องเพียรไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก ทำอย่างไรจะไม่ให้มันเกิดขึ้นมา ท่านจากการที่เราต้องเว้นออกจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นให้มันห่าง ทั้งคนพาล ทั้งสิ่งที่มันจะนำเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดี เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันเป็นอะไรรู้ไหม มันอดไม่ได้ รู้ดีว่าอะไรดีอะไรชั่ว รู้หมด แต่มันอดไม่ได้ รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีนะ รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำลายเรา มันจะเกิดปัญหา แต่ว่ามันอดไม่ได้ ทำอย่างไรเราจะอดได้เนี่ย เราจะต้องเอาตัวเราเนี่ยออกจากสิ่งเหล่านั้นก่อน